สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์กับช่องเลขเด็ดนำโชคพญาเต่านาคราชอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ เมื่อวานนี้ก็ <coughs> ตัวที่เรา เก่งไปหนักๆนี่นะตัวที่เราเก่งหรือว่าตัววิ่งตัวรูดก็เมื่อวานนี้ก็มันเข้าแต่6เนาะมันเข้าแต่6แต่ตัวที่อาจารย์เน้นไป รูด4นี่มันไม่เข้าเนาะแต่มันก็ไปเข้า6 7อยู่เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้อาจารย์บอกไปก็มีตัวเด่นอย่างที่บอกก็คือตัวเด่นเมื่อวานนี้มันเด่นได้หลากหลายแต่ที่อาจารย์สำหรับตัวอาจารย์นี่คือเอาตัวความชอบของอาจารย์ก็คือตัวชอบ4ก็เลยเน้น4ไปหน่อย แต่ถ้าตามตารางดวงจริงๆเมื่อวานนี้คือมัน6 7นะแล้วมันก็ออกจริงๆในตัวที่คำนวณไว้ก็คือ6 7ก็ออกนะก็มีคนถูกเยอะเหมือนกันครับ6 7เมื่อวานนี้สำหรับคนที่ ดูเนาะก็ถูกกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ก็เน้นให้6 7แล้วก็เน้นให้ <coughs> เลข3ตัวก็ลงท้าย6 7อีกก็พากันถูกเยอะเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาคำนวณหาสูตรตัวเลขกันดูอีกครั้งหนึ่ง นะว่าตัวไหนจะมาเด่นมารองในวันนี้ตรงกับวันจันทร์ด้วยวันจันทร์นะวันจันทร์นี่ส่วนมากถ้าสถิติที่เคยออกมันก็ออก7มาเยอะมากเหมือนกันนะเพราะว่าตกวันจันทร์นี่จะชอบมา7เยอะนะแต่วันนี้เรามาคำนวณดูสูตรว่าตัวไหนจะมาเด่นมารองหรือมาอะไรยังไงนะครับแต่ตัวเด่นในวันนี้ตัวเด่นในวันนี้มี2ตัวตัวเด่นในวันนี้มี2ตัวนะครับเนาะ เดี๋ยวเราก็ลอง หาสูตรคำนวณดูนะครับหาสูตรคำนวณดูก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะลอง คำนวณสูตรดวงชะตาเลข วันนี้ดูว่าตัวไหนจะเด่นจะลองยังไงนะครับเนาะแต่ที่หลักๆหรืออะไรต่างๆเลยเราก็ต้อง มีสติในการเล่นนะครับแล้วก็ อย่าเขาเรียกว่าอย่าไปทุ่มมากเนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะแต่ถ้าบางคนก็อาจจะดูแล้วมันตรงกับความฝันในตัวเองชอบก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะก็แล้วแต่กำลังของคนนะครับ วันนี้ นะครับตัวเลขที่เด่นๆในวันนี้นะครับตัวเลขที่เด่นๆในวันนี้ตัวที่เห็นเด่นชัดมาในวันนี้คือ8นะครับตัวที่เด่นชัดในวันนี้คือ8นะมีเด่นชัดในวันนี้มี8นะตัวถ้าจะวิ่งวิ่ง8วิ่ง4นะครับถ้าจะวิ่งวิ่ง8วิ่ง4แล้วก็มาเด่น8มาเด่น8ครับนะถ้าเด่น8ก็รูด8ไปเลยนะครับรูด8รูด8ก็ไล่ไปอย่างที่เคยครับ80 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะครับรูด8มีกำไรแน่นอน นะครับมีกำไรแน่นอนตัวเด่นนะก็คือเลข8กับเลข4นะครับใครชอบวิ่งก็วิ่ง8วิ่ง4นะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกมากในวันนี้นะครับนะวิ่ง8วิ่ง4นะไม่รู้ว่ามันจะมาน้อยไหนแหละแต่8เนี่ยน่าจะมาเกือบทุกน้อยแหละวันนี้นะเพราะฉะนั้นลองวิ่ง8ลูด8แล้วก็ วิ่ง4ดูนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวเด่นๆเนี่ยจะมา2ตัวนี้นะแล้วตัวเด่นๆหลักออกมา2ตัว ตัวเด่นๆหลักออกมา2ตัวเนี่ยก็มีไม่มากตัวเหมือนกันวันนี้นะครับมีไม่มากตัวเหมือนกันเดี๋ยวลองมาหาตัวสูตรดูคำนวณดูว่าเลขเด่นในวันนี้จะมาเด่นตัวไหนบ้างที่จะเห็นเด่นชัดในวันนี้ เอาหลัก8ที่เราคิดว่าคาดว่าแล้วก็มีแนวโน้มที่จะมาก็คือหลัก8 8ตัวเด่นในหลัก8นี้นะครับตัวเด่นหลัก8จะมี นะ8 4 8 7 8 9 8 3นะครับตัวหลักเด่นนะครับ8 4 8 7 8 9 8 3อันนี้คือตัวหลัก8ที่เด่นๆนะครับแต่ถ้าเด่นรวมในดวงวันนี้เด่นรวมในวันนี้นะครับเด่นรวมในวันนี้เลยก็ถ้าเด่นรวมถ้าไม่ใช่หลัก8ก็มี4 3นะ4 3 4 4นะครับ4 3 4 4 7 9นะครับ4 3 4 4 7 9นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ71นะครับ71อันนี้คือตัวเด่นรวมในวันนี้เด่นรวมมี เด่นรวมก็คือเอารวมทุกตัวที่ว่ามาเด่นแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกมากในวันนี้ก็คือ8 4 8 7 8 9 4 3 4 4 7 9 7 1นั่นนี่นะครับอันนี้คือเด่นรวมนะแต่ถ้าเด่น2ตัวเด่น2ตัวเด่น2ตัวที่แบบว่าเด่นแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมามากในวันนี้คือ นะ8 4 8 4นะครับนะ8 4 8 7นะครับ8 9อันนี้คือเด่นสุด เด่นสุดนะครับนะเด่นสุดแต่ถ้าตัวสำหรับตัวอาจารย์ที่ชอบเด่นสุดในวันนี้เลยสำหรับตัวอาจารย์เองก็จะชอบอยู่ก็จะชอบนะก็จะชอบ84กับ34นะครับ84กับ34อันนี้ตัวเด่นสุดนะครับตัวเด่นสุดสำหรับอาจารย์นะอาจารย์คิดเองแต่ถ้าเด่นที่ว่าเด่นในตามราศีดวงก็จะเป็น นะเด่นในราศีดวงก็จะเป็น84 87นะแล้วก็89เนี่ยตัวนี้มันหลัก8ตัวนี้จะเด่นแต่ถ้าสำหรับตัวอาจารย์จะชอบ84กับ ในวันนี้นะครับแล้วก็เด่น3ตัวเด่น3ตัวก็จะมี3 4 8 3 4 8 3 4 8 7 3 4 7 3 4นะ4 4 3 4 4 3นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก็คือ2 8 9 2 8 9อันนี้ตัวเด่น3ตัวนะครับนะตัวเด่น3ตัวตัวเด่น3ตัวที่เปอร์เซ็นต์ที่จะมามากในวันนี้ก็คือ3 4 8กับ2 8 9นะครับเปอร์เซ็นต์ที่จะมาเลข2ตัวที่จะเล่นเด่นเลยก็เอาตามเลขราศีดวงในวันนี้ก็ได้นะครับนะเลขราศีดวงในวันนี้ก็ได้เพราะมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมา มากเหมือนกันเมื่อวานนี้ก็ ตัว67นี่เข้าเต็มๆเนาะแต่วันนี้ คิดว่า8เนี่ยน่าจะมามากหน่อย นะ8น่าจะมาเต็มกำลังหน่อยวันนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกหรือไม่ออกยังไงแต่อาจารย์ก็เอาตามกำลังสูตรตามกำลังเลขราศีดวงชะตาประจำราศีแต่ละวันแล้วก็มาหักค่าดวงข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็เอามาหักค่าดวงชะตาให้ทุกคนได้มีตัวเลขเนาะเป็นแนวทางเนาะอย่างเช่นอาจารย์ย้ำว่าเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางไม่ได้ที่จะ ทำให้คนเกิดความงมงายหรืออะไรต่างๆแต่เป็นแนวทางสำหรับคนที่ชอบตัวเลขและชอบเสี่ยงทายโชคลาภนั่นเองเนาะแต่มีอย่างที่บอกทุกครั้งเลยก็คือให้มีสติในการที่จะเล่นหรือมีสติในการที่จะ เสี่ยงแต่ละตัวแล้วก็เสี่ยงดูปัจจัยดูเงินดูอะไรต่างๆของตัวเองก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นเล่นก็ให้เล่นเพื่อให้มีสติทุกครั้งในการเล่นนะครับอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนมีโชคลาภเนาะในช่วงนี้นะคนก็ไม่ค่อยได้มาหาอาจารย์เพราะว่ามันเป็นช่วง ที่ ประกาศภาวะฉุกเฉินด้วยผนวกกับเป็นช่วงที่มีโรคระบาดด้วยนะก็อาจารย์ก็เลยมาทำคลิป วิดีโอ YouTube มาบอกกล่าวนะแล้วก็มาคำนวณหาตัวเลขให้ทุกคนนะอยู่ที่บ้านเนาะ ก็อยากให้มีโชคลาภกันนะครับนะมันภาวนามันสวดมนต์ตั้งใจทำความดีไว้เรื่อยๆนะครับนะให้คิดบวกไว้นะสิ่งดีๆจะเข้าสู่ชีวิตตลอดเวลานะครับวันนี้เด่นเม็ดเดียว48นะ48แล้วก็8แล้วก็348หรือ834อย่างเงี้ยเราก็กัดเอาตัวเด่นนะครับสำหรับตัวอาจารย์ชอบนะครับนะก็ลองเอาเป็นแนวทางดูนะครับลองเอาเป็นแนวทางดูในการพิจารณาที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะในแต่ละวันบางวันดวงเราดีบางวันดวงเราไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ อย่าทุ่มเทมากก็ให้ใช้สติแต่ถ้าลองตามแนวทางอาจารย์ดูคือมันเข้าเกือบทุกวัน มันเข้าเกือบทุกวันหรือมันเข้าทุกวันเนี่ยก็ว่าได้นะครับเลขที่อาจารย์คำนวณออกมาถ้าซื้อตามอาจารย์โดยที่ไม่ไปเอาตัวอื่นมากๆอย่างเงี้ยถ้ามันเข้ามันก็ได้เต็มๆเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราไปเอาตัวอื่นๆหรืออะไรต่างๆมาผสมมันก็จะ หมดเงินเยอะแต่ถ้าลองเอาตามที่อาจารย์คำนวณดูมันก็เข้าเกือบทุกวันเหมือนกันเนาะอย่างเช่นตัววิ่งตัวลูดเนี่ยมันเข้าเกือบทุกวันมีเมื่อวานแค่มันพลาดตัวลูดแค่นั้นเองแต่ตัววิ่งมันก็ยังเข้าอยู่นะแต่วันนี้ลอง ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่อาจารย์คิดว่าแนวทางวันนี้น่าจะมามีเปอร์เซ็นต์มากเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าเป็นแนวทางใช้สติพิจารณาดีๆในการเล่นนะก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคลาภครับร่ำรวยร่ำรวยขอเทพเทวดาดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนมีโชคลาภพระฤาษีประทานพรรวยรวยเม็ดเดียว48ลุย